วันนี้เป็นวันแรกของเดือนมกราคมวันที่เท่าไหร่ วันที่4 มกราคม 2500เท่าไหร่ 727ไม่ได้สวยนะพ.ศ. 2535จะความจริงขึ้นปีนะ โบราณเราก็ขึ้นเมษาใช่ไหม วันนี้ก็ขอแนะนำบรรดาญาติโยมผู้บริษัท ในองค์หลานดีไหม จะไปหายกันหมด แต่ว่าตอนต้น ตอนก่อนมาข้างแค่นาคามี ใช่ไหมถูกไหม ถูกจำได้อย่างเก่งมาก แสดงว่าไม่เล่นไพ่ ถ้าเป็นไพ่ของพ้อง เนี่ย ก็สำหรับญาติโยมที่มาใหม่ เราแนะนำให้ทราบ ว่าคำว่ากรรมฐานหมายถึงสมถะวิปัสสนาร่วมกัน ถ้าจะถามว่าเขาปฏิบัติทำไม ก็ขอตอบสั้นๆง่ายๆลำดับแรกปฏิบัติเพื่อหนีนรก ประการที่สองปฏิบัติเพื่อไปนิพพาน ประการปฏิบัติกรรมฐานนี้ มีความสำคัญมาก เพราะว่าคนเราทุกคนถ้าก่อนจะตาย ถ้าจิตจับอารมณ์ที่เป็นบาปอย่างใดอย่างหนึ่ง ในขณะนั้นก็ตาย อย่างนี้ตายแล้วไปผมแน่ ถึงแม้จะทำบุญมากแต่เพียงใดก็ตามต้องไป ก่อน ต้องไปนรกก่อน ถ้าหากว่าเราทำบาปไปมาก แต่ถ้าว่าบังเอิญขณะจะตาย จิตนึกถึงบุญก่อนเราจะไปสวรรค์ก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านมีความฉลาด ถึงแม้ว่าเราจะบาปมาก จะมีบุญน้อย ก็ควบคุมอารมณ์ที่เป็นบุญไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแต่ว่าทุกคน ตั้งใจไว้เฉพาะพระนิพพาน ถึงแม้เรามีบุญน้อยเราก็สามารถไปนิพพานได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ในกัปนี้ยังมีพระเจ้าใบหกองค์ ชุดแรกมีพระนิพพานเป็นที่สุด ที่ห้า ชุดที่สองมีพระรามเป็นที่หนึ่ง แล้วมีช้างปัญญากาศเป็นที่ห้า ตัวกัปนี้ทั้งหมดจริงๆมีพระเจ้า10 องค์ แต่กลับบางกลับก็ไม่มีพระพุทธเจ้าเลย เพราะว่าถ้าว่าเราทำบาปไปมากแต่พระเจ้าแนะนำบอกว่าท่านทั้งหลายจงอย่านึกถึงความชั่วที่ทำมาแล้ว คำว่าความชั่วก็คือบาปบาปว่าชั่ว เราไม่ยอมนึกถึงมันนึกถึงแต่ความดีอย่างเดียว ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้เจริญภาวนา หนึ่งการให้ทาน สองรักษาศีล สามเจริญภาวนา ถ้าเราให้แต่ทานกับรักษาศีลสองอย่างเราง่าย ถ้าทุกเวทนาเข้ามาถึง พระอาจจะดูทานเจริญศีล ดูไม่ดีจิตใจเศร้าหมองไปสวดใครก็บ้างเห็นภาพเร็วคือฆ่าสัตว์บ้างอย่างนี้เป็นนรกแน่นอน ถ้าเราดีภาวนาด้วยอันนี้ไม่แน่นอนนัก จะไปนรกหรือไปสวรรค์ก็ไม่แน่นอนเหมือนในเรื่องสองอย่างถ้าภาวนาอ่อนนะ ถ้าบังเอิญควบคุมจิตเป็นฌาน ถ้าใช้จิตทรงฌานไว้ทุกวัน คำว่าฌานไม่ใช่ของหนัก ฌานไม่ได้แก่อารมณ์ชิน คิดไว้เสมอว่าเราจะเจริญสมาธิ ตั้งใจภาวนาว่าพุทโธ ภาวนาได้ทุกอย่างไม่ใช่แค่พุทโธนะ เอาพุทโธอย่างก็แล้วแต่อันดับแรก ถ้าเราภาวนาพุทโธเป็นปกติ วันหนึ่งเราสามารถจะทำได้ทั้ง10 นาที20 นาทีก็ตาม หรือว่ามีเวลาน้อยก็จะหลับ เมื่อศีรษะถึงหมอนแล้วภาวนาพุทโธ ให้ใจเข้าถึงว่าพุทโธใจออกนึกพุทโธ แต่ว่าถ้าสามารถทำได้ ก็นึกถึงภาพพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ จะเป็นวัดไหนก็ได้ที่เราชอบองค์ไหนก็ชอบมากนึกถึงภาพตรงนั้น แล้วภาวนาพุทโธใจเข้านึกพุทโธใจออกนึกพุทโธ อย่างนี้ทุกวัน ทำอย่างนี้ไปทุกวันจนกว่าจะชิน คำว่าชินหมายความว่าถ้าศีรษะถึงหมอนเมื่อไรภาวนาพุทโธเมื่อนั้น อย่างนี้อารมณ์เป็นฌาน ถ้าอารมณ์เป็นฌานอย่างนี้ทุกคนไม่จะบาปมากขนาดไหนก็ตาม ก่อนจะตายแทนที่จะเห็นภาพที่เราทำบาปภาพที่เราบาปมันเข้าไม่ได้ มันจะมีแต่ภาพของบุญ ถ้าหากว่าวันไหนถ้าเราจะตายจริงๆก่อนหน้านั้นก็ 2-3 วัน ก็จะมีรถทิพระ มีขบวนแห่เทวดานางฟ้า จะมาก่อนประมาณอย่างน้อย3 วัน ในเมื่อเราเห็นรถทิพย์เห็นเทวดานางฟ้ามีความสวยสดงาม จิตก็ลืมทุกเวทนา จิตก็คือบุญอย่างเดียวเขามาไม่มากล่าวก็ชวนด้วยนะฉันอยู่ฉันนั้นฉันอยู่ฉันนี้ไปกับฉันเถอะ อย่างนี้ทุกคนไปสวรรค์แน่ ก็เป็นว่าการภาวนาเนี่ยอย่างน้อยที่สุด ถ้าเราสามารถทำจิตเป็นฌานได้ ก็ต้องไปสวรรค์ได้เป็นอย่างต่ำนี่หมายความคำว่าฌานฌานอ่อน แค่อุจจาระสมาธินะ ถ้าเป็นฌานจริงๆอารมณ์ทรงตัวจริงๆในขณะนั้นเราก็ไปอยู่ตรง ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆที่พระเจ้าทรงเมตตาพวกเรา จะเป็นว่าการเจริญกรรมฐานอันดับแรก ให้ทุกคนกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้ลมหายใจเข้า หายใจออกรู้ลมหายใจออก แต่เรื่องคำภาวนานี่ไม่จำกัด ใครจะภาวนาไปยังไงก็ไม่เป็นไร ตามถนัดแต่ว่าก่อนภาวนานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติ นี่ภาวนาว่าตามกล้อง ที่เป็นระดับต้นญาติโยมนะ เรื่องตอนนี้ไปก็จะได้เวลาภาวนาใช้เวลาไหนบ้างก็ตามใจญาติโยม ถ้าอยู่ที่บ้านใช้เวลาตามชอบใจ ถ้าเวลาอื่นไม่มีก็นอนอย่าลืมนะ ตอนที่สะถึงหมอนภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพของพระโลกองค์ใดองค์หนึ่งพระสุเลยเนี่ยที่เราชอบ แล้วก็สังเกตดูว่าขณะที่เราก่อนจะหลับ จิตเราจะทรงฌานขั้นไหนฌานมีสามขั้นขั้นต้น ขั้นหนึ่งสองสามนี่คือสามขั้น อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ขณะที่ภาวนาอยู่ จิตหลับ หลับไปเพราะภาวนา ขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมงก็ถือว่าท่านทรงฌานนั้นอยู่ตามเวลานั้น ถ้าตายในขณะหลับจะไปตามผลของฌาน นี่สังเกตอีกทีตอนตื่น ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วต้องบังคับให้ภาวนา ก็แสดงว่าก่อนจะหลับเราเข้าถึงฌานหยาบ ถ้าตื่นมาแล้วเกิดเต็มที่มันภาวนาเอง อย่างนี้ก่อนจะหลับเข้าที่ฌานอย่างกลาง ถ้าตอนตื่นก็ขึ้นหลับขึ้นตื่นมาภาวนาขึ้นมาเลยอย่างนี้เข้าที่ฌานละเอียด อย่างนี้ถือว่าผู้ทรงฌาน โดยการที่พระเจ้ากล่าวการทรงฌานนี้กล่าวพระสารีบุตร ว่าสารีบุตรตัวก่อนสารีบุตร บุคคลใดทำจิตให้ว่างจากกิเลส วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง ตถาคตถือบุคคลนั้นผู้ไม่ต้องมีจิตไม่ว่างจากฌาน มาที่นี้พูดแบบชัดแต่ที่มันแข็ง ไม่สบาย ก็เป็นว่าอันดับแรกญาติโยมผู้บริษัทนะ ที่เราต้องเจริญกรรมฐานกันแล้วตายได้มีสภาพไม่สูง ถ้าอย่างต่ำเราก็ไปอบายภูมิหรือเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสัตว์สารบ้าง ถ้าเราทำความดีก็เกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นคนบ้างเป็นไปนิพพานบ้าง นั่นทุกคนอย่าประมาทในชีวิต จงแล้วจงอย่าคิดว่าเราทำบาปมากกว่าทำบุญ ให้คำว่าบาปนี้ทิ้งไปเลย อย่าตามนึกถึงแต่พระเจ้าทรงสอน เวลาที่เราภาวนาก็นึกถึงเฉพาะพระอย่างเดียว อย่างนี้ทุกคนจะไม่ลงนรก ตอนนี้ไปเข้าหลักสูตรเดิม การปฏิบัติขั้นต้นขอทุกคนหวังความเป็นพระอริยเจ้า ระดับแรกหนึ่งพระโสดาบัน สองพระสกิทาคามี สามอนาคามีสี่อรหันต์ ความเป็นพระโสดาบันไม่ยากเพราะพูดไปแล้วนะยากไหม ไม่ยาก ฉันว่าไม่ยาก ใครว่ายากเรื่องก็บ้า นะ เป็นพระโสดาบันนี่ไม่ยากคือเราพระโสดาบันสำคัญที่ศีลห้า ตามที่พระเจ้าทรงตรัส ว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี เรียกว่ามีศีลอย่างอ่อนนะมีศีลเล็กน้อยขอโทษ มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยจะมีศีลบริสุทธิ์ พระองค์พระโสดาบันจริงๆก็มีสามอาทิยตัดเป็นองค์ตัด กิเลสที่ใดก็หนึ่งสักกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ถ้าเรามีความฉลาดก็พ้นท้ายไปเลย คิดว่าถ้าตายเมื่อไรเขาไปนิพพานมันนั้นไอ้ตัวเดียวขยับไปเลย แต่ในการที่สอง มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์อย่างแท้จริง ในการที่สามมีศีลห้าบริสุทธิ์ แค่นี้เองเป็นโสดาบัน ฉะนั้นคนที่มีศีลห้าบริสุทธิ์ ก็จงอย่าถือว่าเป็นพระโสดาบันทุกคน ถ้าเขามีแต่ศีลห้าบริสุทธิ์ตามที่เขาแนะนำกัน และจิตยังไม่นึกถึงพระนิพพานยังไม่ใช่พระโสดาบัน ถ้ามีศีลห้าบริสุทธิ์ด้วยมีความเคารพพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยถึงความตายด้วย ในขณะก่อนที่จะเป็นพระโสดาบันจิตต้องเข้าถึงโคตรภูญาณก่อน คำว่าโคตรภูญาณหมายถึงว่าอยู่ในระหว่าง ท่ามกลางความเป็นปุถุชนกับพระอริยเจ้า เวลานั้นจิตใจจะรักพระนิพพานอย่างเดียว ไม่ต้องการมนุษย์โลกหรือโลกพรหมโลก หลังจากนั้นแล้วเมื่อจิตเข้าถึงพระโสดาบัน อารมณ์ของจิตด้านชั่วจะอ่อนตัวลง นั่นหมายความถึงความรัก ในระหว่างเพศยังมีอยู่ ยังแต่งงานอยู่ แต่ความวุ่นวายน้อยไป ความอยากร่ำรวยยังมีอยู่แต่การก็หายไป ความโกรธยังมีอยู่แต่เบากว่าเดิม ความหลงอยากสวยอยากงามยังมีอยู่แต่ไม่ลืมความตาย อันนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาบัน เมื่อว่าพระถึงพระเดชาคามี ก็ตัดสัญญาเดชสามเหมือนกันแต่มีปัญญาสูงขึ้น ถ้าตอนที่เป็นพระโสดาบันนี่มีสมาธิดีขึ้น ความวุ่นวายของจิตน้อยไป เมื่อความวุ่นวายของจิตน้อยไปก็อาศัยสมาธิ เมื่อจิตมีอารมณ์เย็นปัญญาก็เกิดมาก ก็มองเห็นความไม่ดี ของอารมณ์ของจิต ทรัพย์สมบัติของใครพระโสดาบันถือแค่ไม่ขโมย เห็นเข้าบางทีทรัพย์สมบัติอย่างแหวนเพชรก็ดีทองคำก็ดีอะไรก็ตามยังชอบใจของคนอื่น มาถึงพระสกิทาคามีก็ทิ้งไปเลย เป็นชื่อว่าทรัพย์ของใครจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันไม่ต้องการ ไม่อยากจะได้ พอใจเฉพาะทรัพย์ที่หามาได้โดยชอบธรรม ถ้าเราหาได้เองเราชอบ เราหาไม่ได้ของเขาเราไม่สนใจ แล้วต่อไปอารมณ์โกรธอารมณ์โกรธยังมีเล็กน้อยยังไม่หมดโกรธ แต่ว่าความโกรธไม่มีความคาดมาตร้ายไม่มี โกรธแล้วก็แล้วกันไปเลิกกันไปเห็นหน้ากันใหม่ก็ยิ้มได้ แล้วต่อไปก็มีความเห็นตรงไม่ขัดคอพระพุทธเจ้า นะคุณ ไอ้นี้ว่าคอพระเจ้าแล้วไม่มีสมบัติไม่มีใครได้ส่วนที่ขัดคอพระเจ้าใช่ไหม พระเจ้าว่ามีแต่เขาว่าไม่มี คนประเภทนั้นก็ถือว่าไม่ใช่พุทธสาวก เมื่อสำหรับพระสกิทาคามีนี้ขั้นเบื้องสูง จะมีอารมณ์คล้ายพระอนาคามี เราสมมติเอาอย่างง่ายๆแต่ถ้อยคำของบุคคล คำนินทาก็ดีคำสรรเสริญก็ดี ว่าเฉพาะเอาชาวบ้านดีกว่าวาจาที่เขาด่ามา ตามธรรมดาเราโกรธเราไม่ชอบใจนะ ถ้าเป็นพระสกิทาคามีถ้าตอนปลายเนี่ย เขาด่าแล้ว10 วันก็ไม่ออก ไม่อธิบาย นะ ตอนนึกออกไปนี้เรียกปั๊บสุขีกลับเลย จะไม่โกรธ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคน ที่พระเจ้าทรงตรัสว่านัตถิโลเกอนิโต คนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก เราจะดีหรือว่าเราจะเลวไม่ใช่วาจาของคน ถ้าเราเป็นคนเลวเราก็เสริญว่าดี เราก็ไม่มีไปตามคำเขาพูด ถ้าเราดีเขาติเราเลว เราก็ไม่เลวตามคำเขาพูด จะดีหรือเลวอยู่ที่เราปฏิบัติของเราอารมณ์ตรงๆแค่นี้นะ แต่ยังมีก็มันมีน้อยความรักความโลภความโกรธความหลงนี่ มันต้องใช้เวลากันเป็นเดือน อารมณ์เย็นจะเกิดต่อไปก็พระเจ้าคามีนะ ต่อไปก็ถึงอนาคามีก็เพิ่มธรรมะอีกสองตัว ตัวหนึ่งตัดกามฉันทะ ได้กายคตาจิตคือนึกถึงกาย อสุภกรรมฐานให้กลายเป็นร่างกายสกปรก กายกายเรากายเขาสกปรกลืมความรู้สึกในเพศ สองตัดโทสะก็ตัดไม่ยากแล้ว มันเหลือน้อยแต่จริงนะ ถ้าเราพูดกันตามแบบถ้าเราไม่เคยปฏิบัติไม่เคยทำได้ก็จะรู้สึกว่ายาก เมื่อทำได้ถึงเรื่องสกิทาคามีและอนาคามีไม่หนัก ต้องเหลือนิดหน่อย พอใช้อารมณ์ตัดนิดเดียวเห็นว่าร่างกายของคนสกปรกโสโครกร่างกายของสัตว์ก็สกปรกวัตถุธาตุต่างๆในโลกก็สกปรก ทุกอย่างสกปรกหมด ก็เลยไม่ความต้องการ แต่การที่สองไอ้ความโกรธ ตอนนี้พรหมวิหารสี่ครบถ้วน มีกำลังแก่กล้า เลิกความโกรธ จิตใจก็เย็นมากขึ้น ฉะนั้นท่านได้เป็นพระอนาคามี ถ้าตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วผมก็นิพพานเลย นิพพานอย่างไม่กลับมาอีก เดี๋ยวต่อไปก็เวลา10 นาที วันนี้จะพูดถึงพระอรหันต์ อาตมักนะ เรื่องโนแข็งพูดหน่อยชัด ถ้าจะเป็นพระอรหันต์ก็เพิ่มอีก5 ข้อข้อที่1รูปราคะ ข้อที่2อรูปราคะ ข้อที่3มานะ ข้อที่4อุทธัจจะข้อที่5อวิชชา รูปราคะหมายถึงหลงในรูปฌาน เราเคยทรงฌานปกติ อาการแนบแน่นอารมณ์หนัก แต่ที่พอถึงความเป็นพระอริยเจ้า ให้การทรงฌานอารมณ์มันจะเบา มาตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นมาแล้วนะ ถ้าเป็นฌานโลกีอารมณ์จะหนักแน่นมาก เราก็มีความพอใจ เหมือนกับไม้หลักที่ปักแน่นๆใช่ไหม แต่ที่พอเข้าเขตพระอริยเจ้าก็มีปัญญามากขึ้นมันได้ปัญญา อารมณ์ที่เป็นสมาธิมันจะมีอารมณ์เบา อารมณ์นั้นทรงตัวแน่แต่ความรู้สึกมันเบามาก ถ้าโสดาบันก็เบาขึ้นมาหน่อย คือทาคามีก็เบาหน่อยขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแล้วนาคามีก็เบามาก เพื่อธรรมะเบาลงเลย เพื่อไม่รู้สึกตัวว่าเป็นฌานแต่จิตทรงตัว ในการจิตทรงตัวที่เป็นฌานที่เป็นฌานโลกีพอดีที่อยากที่ยังอยากพอดี เราติดในมัน เราก็ต้องตัดตัวติดตัวนี้ ว่าการทรงฌานเป็นของดี อย่างเลวที่สุดถ้าเราเกิดเป็นคน ก็เป็นคนที่มีกำลังดีเป็นคนที่มีปัญญาดี ถ้าเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก็มีทิพยสมบัติดีมีรูปร่างดี ถ้าเกิดเป็นคนก็มีทิพยสมบัติดีมีรูปร่างทรงตัวดีมาก แต่ว่าฌานไม่สามารถจะนำเรานิพพานได้ เราจะใช้ฌานเป็นกำลังเข้าช่วยวิปัสสนาญาณเข้าหากิเลส ไม่ใช่หลงเฉพาะฌานที่ดีแล้ว ถึงฌานแล้วยังดีไม่พอมันดีเหมือนกันแต่ดีไม่พอ นั่นจำเป็นที่ต้องมีความใช้ปัญญาตัดความหลงในโลกฌานเสีย แต่ไม่ใช่ตัดฌานทิ้งนะ ใช้ฌานอยู่ตลอดเวลา ไปไม่หลงอยู่แค่นั้น เราต้องการนิพพานไม่ยาก เพราะตอนนี้มันไม่ยากแล้วเพราะว่าเป็นอนุสัย เบา เป็นกิเลสตัวเล็กๆบางๆเบาๆ มันก็ยังไงตัวเล็กๆจะป้าไม่ถูกเลยมัน ข้อที่สองถ้าเราเคยได้รูปฌาน เราก็จะหลงในรูปฌานก็ตัดตัวหลงที่ ว่าอรูปฌานนี่ไม่สามารถจะพาเราไปนิพพานได้รูปฌาน เราจะมีบุญแค่พรหมรูปพรหม ถ้ารูปฌานจะมีบุญแค่เกิดเป็นรูปพรหมเราไม่ใช้ เราไม่ต้องการจะทำดีเหมือนคนนั้นตัดทิ้งไปอารมณ์ที่พอใจ อารมณ์ที่หลงแต่ยังใช้อยู่ ใช้ฌานจะไม่หลงในฌาน ถือว่าเป็นบันไดก็ก้าวไป ต่อไปก็ตัดมานะการถือตัวถือตน ว่าเราดีกว่าเขาบ้างเราเสมอเขาบ้างเราเร็วเขาบ้าง อย่างนี้ทำให้อารมณ์เศร้าหมอง แต่ความจริงคุณทุกคนทุกคนไม่ว่าจะดีจะดีกว่าใคร คำว่าดีหรือเลวหมายถึงขันธ์ห้า ขันธ์ห้าของทุกคนไม่มีการทรงตัว มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแก่ต่อไปเหมือนกัน มีความป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกันมีการพัดพรากจากของรักของกันของรักใจเหมือนกันและมีความตายอยู่ เกินความว่าทั้งเราทั้งเขาไม่มีใครดีกว่ากัน และก็ไม่ใช่เสมอกัน ถ้าเสมอกันจะเขาไปนรกเราก็ไปด้วย เขาไปสวรรค์เราต้องไปด้วยที่มันไม่เสมอกันใช่ไหม โดยความไม่สนใจในเรื่องของคนอื่น เขาจะมีฐานะขนาดไหนก็ตามมีความรู้ขนาดไหนก็ตามเราคบกันได้เสมอ ก็มีกรรมฐานสี่ นี่ตัวที่สามนะ มาตัวที่สี่อุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่าน ตอนนี้จะอาสมัครนะ อันนี้อารมณ์ฟุ้งซ่านนี่มีญาติโยมหลายคนมักจะมาถามว่าจิตใจเราไม่มีการทรงตัว ไม่นิ่งสนิท ยังมีการฟุ้งซ่านอยู่ จะรู้ว่าพระอาตมักได้จะถึงจะถึงผลแล้วยังฟุ้งซ่านอยู่ แต่อารมณ์ฟุ้งซ่านของท่านไม่มาก ฟุ้งซ่านเฉพาะคิดว่าเวลานี้เราได้ขนาดนี้แล้ว บางทีร่างกายมันไม่ดีแล้วป่วยไข้ไม่สบายบ้างมีความเหน็ดเหนื่อยบ้าง ร้อนเกินไปบ้างหนาวเกินไปบ้างในความเป็นมนุษย์ คิดว่าถ้าเราหยุดแค่นี้ เมื่อตายจากความเป็นคน เราก็เกิดเป็นคน จากคนก็บรรลุนิพพานไม่มีความจำเป็นหยุดฟุ้งซ่านอย่างนี้นะ หมายความต้องการยับยั้ง ไม่อยากจะทำต่อไป เพราะร่างกายมันไม่ให้ประโยชน์มันขวาง ถ้าจะทำมันก็ป่วยไข้ก็สบายบ้างเดี๋ยวอากาศร้อนเกินไปบ้างหนาวเกินไปบ้าง จิตไม่มีสภาพราบเรียบ ก็อยากจะเลิกอยากจะพัก เราก็ต้องตัดตัวนี้ขึ้นไป ตอนนี้เมื่อตราบใดที่ลมหายใจยังมีอยู่เราจะไม่ยอมเลิก จะทิ้งเวลาเสียเปล่าเพื่ออะไร ถ้าเราไปคอยที่พรหมโลกมันก็ต้องใช้เวลานาน พรหมโลกก็จะมีความเป็นทิพย์ ไม่ต้องทำมาให้กิน ร่างกายก็ไม่ต้องอาบน้ำโรคภัยก็ไม่มีแก่ก็ไม่มีป่วยก็ไม่มี มีแต่ความสุขที่ไหนแต่ว่าคงไม่ใช่สุขจริง ยังมีอารมณ์โดยเฉพาะอยู่แต่คิดต้นที่กินอยู่สู้ปฏิบัติไม่ได้ ตัดอารมณ์นี้ทิ้งเสียมุ่งหน้าทำต่อไป เอาใจจากเฉพาะนิพพานเจ้าจนปราณยังมีอยู่เพียงใดถ้ายังไม่จบผลอยู่ในเราไม่ยอมเลิก ต่อไปก็ตัดตัวสุดท้ายคืออวิชชา ตอนนี้มันไม่ยากเบาแล้ว คำว่าอวิชชาได้แปลว่าไม่รู้ แต่ความจริงของแต่โตตั้งแต่รู้ไม่หมด ถ้าบอกคนที่เกิดมาไม่รู้อะไรไม่มี ไม่รู้จักพ่อไม่รู้จักแม่ไม่รู้จักรู้เรื่องศาสนาที่ว่าไม่รู้ แต่ขาดความรู้ในอริยสัจคือความเป็นจริง นี่ถึงอวิชชาแล้ว ในบาลีในขันธวรรคในพระไตรปิฎก ท่านบอกว่าอวิชชาที่แยกเป็นสองศัพท์ คือว่าฉันทะกับราคะ หนึ่งฉันทะมีความพอใจ สองมีราคะมีความรักมีความประสานในจุดนั้น ฉันทะคือความพอใจในการเป็นมนุษย์ก็ดี ในเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่มีในเราต้องตัดทิ้งไป เพราะความเป็นมนุษย์ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ มีอายุน้อยมีทุกขเวทนามาก จะมั่งมีที่สุดมีฐานะขนาดไหนก็ตามก็ต้องมีทุกข์ มีความเกิดขึ้นและมีความป่วยไข้ไม่สบาย มีความปรารถนาไม่สมหวังมีการพัดพลาดจากของรักของใจมีความตายในที่สุด มันก็เป็นอาการของทุกข์ทั้งหมด เราไม่ต้องการ ถ้าไปสวรรค์เลือดลมมีความสุขจริงแต่สุขไม่นาน ยังมีความวุ่นวายอยู่เราต้องการนิพพาน ตัดฉันทะในความเป็นมนุษย์โลกหรือว่าพอใจในความเป็นมนุษย์เทวดาและพรหมเสียทิ้งไป ต้องการนิพพานจุดเดียว ที่ราคะ เห็นว่ามนุษย์โลกเป็นดินแดนที่เต็มด้วยความสวยสดงงามไม่มีในเรา สวรรค์และพรหมโลกสวยจริงแต่สวยไม่นานเราไม่ต้องการ เราต้องการนิพพาน หลังจากนั้นจิตเข้าถึงสังขารเปลี่ยนขายยาน สังขารเปลี่ยนขายานเราจิตวางเฉยในร่างกายของเรา ถ้าวางเฉยร่างกายเราได้วางเฉยร่างกายคนอื่นได้อย่าไปยุ่งกับคนอื่น อย่าไปสนใจคนอื่นเขาเรียกคนนี้ก็เป็นเรื่องของเขาเราสำคัญมาก สนใจในร่างกายของเราเอง ร่างกายของเรามันมีอะไรบ้างเนี่ยเกิดแล้วก็แก่แก่ทุกวัน เกิดมาหนึ่งวันก็แก่หนึ่งวันเกิดมาสองวันก็แก่สองวันเกิด10 ปีก็แก่10 ปี มันแก่ทุกวัน ในช่วงแห่งการยังทรงความแก่อยู่ ยังทรงร่างกายอยู่ก็มีความหิวความกระหายความหนาวความร้อนความป่วยไข้ไม่สบาย มันเป็นด้วยความทุกข์เป็นธรรมดาของมัน ธรรมการที่สองร่างกายต้องป่วย ร่างกายมีโรคที่ทางเป็นทางของโรค ปากพังของนางก็ป่วยได้เป็นธรรมดาที่พระเจ้าตรัสอย่างนี้ ไอ้ที่ร่างกายถ้าอาการป่วยเกิดขึ้นหรือว่าธรรมดาของร่างกายมัน ร่างกายกับเราไม่ใช่คนคนเดียวกัน เราคือสัพพะฐานคือรูปจิต ถ้าคณะปฏิบัติจะได้ทุกอย่างให้แบบทุกกายทุกสมานกาย เป็นไปคนละคนกัน เมื่อร่างกายมีป่วยก็เชิญป่วยหน้าที่ของมันจะต้องป่วย ไอ้ของรักของชอบใจจะพัดพลาดจากกันไปก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลก ร่างกายจะตายก็ดีถ้าตายไปแล้วเราสบายไปนั้น มันมาถึงนิพพานนะ ต่อไปก็มีติดบางโสมันป่วยก็เฉย ทุกเวทนานั้นมีต้องรักษาพระเจ้าเองก็มีหมอชีวกุมารภัทรรักษา แต่ว่าท่านไม่สนใจ เมื่อร่างกายป่วยก็ป่วยไปเวลาพระเจ้าป่วยสมัยความป่วยหนัก ที่พุทธคยา นะ ปาวาเจดีย์เนี่ยที่ปาวาเจดีย์ ตอนนั้นป่วยหนักแต่อาชีวกุมารภัทรไม่เลย ก็เลยพระองค์ก็ส่งเทศ ทั้งที่ป่วยไปมาก็เทศให้ฟัง แต่เทศตัดอย่างอื่นทั้งหมดโดยเฉพาะศีลสมาธิปัญญา เราตกรายสุด ก็เป็นว่าร่างกายพระเจ้าก็ป่วยแต่จะถ้าไม่สนใจมัน หน้าที่ของท่านมีหน้าที่สอนคนให้พ้นจากความทุกข์มาสอน ที่เราก็เหมือนกัน ถ้าเรายึดถืออารมณ์อรหันต์ก็ต้องถือวางเฉยมันไม่ใช่แจกก็เชิญแจกเรื่องของมัน มันจะป่วยก็เชิญป่วยเรื่องของมันมันจะตายถ้ามันจะตายนะดีเราไปนิพพาน เราพอใจในเรื่องไฟความทุกข์ในร่างกายก็ไม่มี ดังนั้นอารมณ์อรหันต์จริงๆก็คือวางเฉย นะ ใครจะด่าใครจะว่าใครก็วางเฉยเนี่ยช่วยคนด่า ถ้าเราด่าเขาเขาโกรธเราบาปน้อย เฮ้ยยังไม่หมดเลย สัญญาณหมดเลยเถอะ ถ้าเราด่าเขาไม่โกรธเราบาปมาก ไม่ลองอาจารย์ ด่าเขาเขาด่าอาจารย์ด้วยนะขึ้นสถานีตำรวจ ต่างคนต่างเสียใช่ไหมนะ ถ้าเขาด่าเราฝ่ายเดียวเราไม่ด่าขึ้นสถานีตำรวจเขาเสียฝ่ายเดียวใช่ไหม ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ถ้าไปด่าพระอริยเจ้าเราสูงเท่าท่านไม่โกรธ ลงนรกหนัก หนักมากไม่ใช่หนักน้อย ก็ลงความว่าวันนี้ก็แนะนำท่านจบขนาดนั้นนะ ทุกคนเลยนะใช่ไหมแค่กลับวัดได้